<laughs> ว่าแล้ว
อะไรก็เรื่อง
เราจะเป็นคลิปของเขาวะเนี่ย
ว่าแล้วเป็นเอ็กซ์
น่าจะ
<laughs>
เอ้ยต้องเล่นให้มันปั่นนะ
OverBoot ตัวจริงใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้น่าจะตัวจริง
<laughs> ต้องไปดูชื่อเขาว่าเขาเขียนตัวใหญ่ตัวเล็กแบบนี้หรือเปล่า
อาจจะรีวิวตัวใหม่
<laughs>
รีวิวตัวใหม่หรือเปล่า
เอาแล้วมันจะโชคดีขนาดนั้น
เสียวเกินโอ้โห
<laughs>
ไอ้แค่เจอ pro player ด้วย
เจอเซียนโปเกมอน
ไปล่างฮะ
ผมไปบน
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ลูคาริโอกะจะเอาป้อมอย่างเดียวแล้ว
พี่สโล พี่โดนี่วะ
ตายตายเป็นตาย
มาเล็กอเล็กอเล็ก หลับแล้วหลับสองหลับสอง
ให้ผมลงนะ <coughs> ไหวปะ
ตันแล้ว
พี่สโลแล้ว
ผมกำลังลงไปผมกำลังลงไป ผมเหนื่อยมาก เดี๋ยวผมแวะเก็บอันนี้ข้างทาง
โดนลุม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 
กำลังไปกำลังไป
ผมไม่ไหว ผมโล
เขายาก
เอาไปปะ
มีตัวยืนอันนี้ให้
ไปโซนเต่าไว้เฉยๆอย่าเพิ่งเอา
ได้ ขอตัดก่อนด้านนี้มาด้านนี้ลงด้านนี้ลง
ไปอยู่ไปอยู่ ฆ่าก่อนได้ปะ
โหเขาโห บอกเขาหลบโคตรดี
อุ้ยผมตายเขาเข้าผม
เอ้ยผมมา
โอ้ไม่ทันอีกสักคิวนึงจะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยโลมาก โอ้โหโคตรโล
ตัว damage จะตาย
แย่งกันนั้นผมอ่ะ
ขโมยคลิปอเล็กสักตัวเนี่ยมันก็มาเอาเนี่ย ปูเนี่ยปูเนี่ยปูเนี่ย
โอ้เดี๋ยวเยอะ
เขามี ulti แล้วพี่ยังไม่มีเลย
ผมไม่มีอันติเลย โอ้ยไปเต่าอีก
เรียบร้อย
โถมล่างเลย
เดี๋ยววะ
กันอยู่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 
เพื่อ
จบเลยอะ
รู้ใช่ไหมว่าทำไมผมไม่เกิดรู้แล้วใช่ปะ เหี้ยขนาดไหนอะ โอ้
มาสเตอร์จริงปะเนี่ย
อะไรวะน่ะ
เขาประสบการณ์การเล่นเยอะ
อะไร
เก็บยาหมดผมกำลังรีบไป ตัวซับได้ไอ้ไข่น่าจะตายได้นะ
โอ้ยโห
โอ้ไม่ได้
ไม่เป็นไรกันไว้ก่อนกันไว้ก่อน
เอาวาตาชิให้มันให้ได้ก่อนอะ ตัวซับมันอะ โอ้โหตายว่ะ
โอ้เขารู้อ่ะเขาวิ่งปุ๊บเขายกเลย
ผมถอยแล้วกัน
เต่าจะเกิดอะโซนไว้
กดยังไงให้เจอคนดัง
กดอย่างนี้ไงมีอเล็กไง
ผมมาตีนะ
ลูคาโคตรหนา
โอ้โหดิซาดอนเกิดแล้ว
โอ้ย
ตาย
<laughs>
โอ้มันได้โลตอม
ผมกลับแล้วกัน
ไม่ไหวว่ะ เจอเพื่อนอย่างนี้ไอ้เหี้ย
วัดกับ overboot ก่อนเฮ้ย overboot เขาเลือกท่ากินขนมมา
ใช่
ใครกดยอมแพ้
มันไม่ไหวแล้ว
ผมว่ามาไกล
อย่า
จานใช่ไหมจานลิตรอนก็ก่อโคตรเยอะ โอ้โหอย่างอืด ฟ้าผลไม้
ถ้าพรุ่งนี้คลิปลงก็ตามนั้นเลยอะ เออข้าพี่บูได้เว้ย
แต่ที่ เอโอวุฒจริง
ภูมิใจเว้ย
โอวุฒจริงๆตัวจริงเลยจาน
เหรอ
ใช่ใช่ตัวจริงตัวจริง
รู้ได้ไง
ชื่อใช่เลยเว้ย
เย้
ตัวเล็กตัวใหญ่
ข้าพี่บูได้
อะไรนะ
<laughs>
โอ้โห
โอเคกระทบไหล่คนดัง
ไอ้ตาเนี่ยไอ้มัก เฮ้ยมันต้นเกมอ่ะคือมันเอาไปหมดเลยเว้ยผม
มาแล้วครับโอเวอร์เกมสวัสดีครับผม ยังไม่ได้อัปเดตเลย
เวลแบบอย่างช้าจานดูดิ
โอเวอร์เกมแต่เราเจอ overboot
กดไลค์เขาหน่อย
พี่ตัวจริง บูทใช่เลย
ตัวจริงดิ
<laughs> กดไลค์เขากดไลค์เขากดไลค์เขา
กดไลค์กดไลค์กดไลค์
ไลค์กดไลค์กดไลค์
กดไลค์หน่อ ย
FC FC
<laughs>
Good job good job กดไลค์กดไลค์ FC
เฮียเจอตัวจริงซะด้วย add friend ไปแม่งเลย <laughs> หูเต็ม
ให้เขาไลค์พี่ใช่ป่ะ
กดใหม่อีกครั้งไหมเผื่อเราเจอ
ป่ะ
เอ๊ะพวกนี้อีกแล้วเหรอว่านะ
เจอคนดังอีกแล้วครับผม
ขอออกคลิปครับ
<laughs>
แต่แกก็เล่นในสวิตนะส่วนเป็นหลักเลยอะเหมือนผมอะ
ใช่แกเล่นในสวิต
เขาป่าเนี่ย
มัน
ใช่พี่บูธเขาป่าฮะ มีอเล็กดึงยังไงก็เจอฮะ
เก็บโอกาส เอ้ยมันสนุกกันนะเนี่ย ไอ้
เออถือว่าฝึกด้วยไง
อเล็กเข้ามาได้ยังเอ่ย อ๋อนี่ไงชื่อเกาหลีใช่ป่ะ
ตึน อเล็กเข้ามายัง
เข้ามาเลยอเล็กซ์อเล็กอเล็กเข้ามาแล้วครับ ห้องเล่นเกมข้างล่างอ่ะตอนนี้โลคาริโอกลับมาแล้ว
ตอนนี้บนกดได้อยู่
โลคาริโอน่าจะตายได้อยู่นะ
ตายได้ตายได้ตายได้ถ้าปุรินร้องเพลงหลับ
ไม่หลับนะดิ
เอ้ยโอ้เขามาเปลี่ยนร่างโคตรไว
ไอ้เหี้ย
ไอ้จานอีกเยอะ
ทางมันตอนเนี้ย
อุ้ยอัพท่าผิดอีกอะโธ่
ตาย
สวย อย่าให้ดิทอนกลางปีกได้ผมขอแค่นั้น
เฮือ
โอ้ย
<laughs>
เก็บกดมานานยิ่งนัก ไม่มีอันตีเลยจ้า
โอ้เขารอลัดคีปนี่หว่าเนี่ย
ดูคาริโอเขาเอาจัดเลยอะ
โอ้ยเขาไม่ก่อ ซาดอนพี่ซาดอนอย่า ทำอย่างนี้ โอ้โห อะไรกันเนี่ย แย่นรกนี่ ไม่มีคนหลุดอะไอแม่
โอ้โหตีดิซาดอนแทบ
เดี๋ยวทัน รถตันคนหนึ่งก็ทัน
โอ้โหโคตรหลวงอ่ะ
อุ้ยเกาะมันได้มาจากไหนเนี่ย
โอ้โหเขาเอานี่สกอร์ชิวมาหมดทุกคนเลยวะนะ
เฮ้ยพี่โอ้โห อะไรอ่ะ แง่ แง่
อัพ skill ผิดซะด้วย
มันอืดจังอ่ะ ทำไมเขาอืดจังอ่ะ
item เขาน่าจะ30หมดแล้วมั้ง
ผมก็30ตีเขาไม่เข้าเลยจริงๆอ่ะ โอ้ย support ก็ยืนได้แบบ ไอตัวนั้นแบบยืนได้ชิวๆเลยตัวที่พี่นัทซื้อมาเล่นน่ะ ตัวใหม่อ่ะ
โอ้เขากลับบ้านได้
ผมไม่ตั้งเลย ดูดิ ตีแทบไม่เข้าเลยมี support ตัวเนี้ย คาริโอเข้าแล้วนะ
โหเขาจะตายแล้ว support เขาอะ
อยู่คาริโอไม่ตาย ไม่ตายได้ยังไร ตายเถอะฉันไหว้ละ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทุกคนกลับมานั่งก่อน ขอบคุณสำหรับอาหารครับ สอง บนน่ะไม่มีใครกันเหรอ จิบจิบจิบ
โอ้ย
ใจคิดว่าพวกเราจะทันใช่ไหม ในแม่พวกเราจะทันใช่ไหมในแม่
เอ้ยได้เต่าว่ะ
ใช่ผมได้เต่า
Slow ไปสวย สวยเอาวะมาแล้ว overboot <laughs> เอือ ทันเดอร์เกิด
แม็กใครอะ เฮ้ยเฮ้ยอยู่คนเดียว
เอือตายหมดสวยแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
เขาไล่ผมเฮ้ย ทันเดอร์แล้วน่ะ ชิบหายแล้ว ยืมเลือดหน่อย
อันติไม่มีด้วย
เขาตายดึงอ่ะเขาไม่น่ามั้ง
นี่ไง
แต่ลิซาดอนเขาอติพอดีอะ
อ๋อเขายังโซนอยู่
เอ้าเฮ้ย มันบินแล้วดิ
โอ้โหแตกหมดเฮ้ยไนท์แมร์อยู่เว้ย
อย่าให้มันบิน แย่ตอนนี้อย่าให้มันบินได้บินได้นรกมากเลยผมบอกเลย กบก็กบเหอะตีก็ตีแทบไม่ได้อย่างเจ็บเลย ใครคนกดยอมแพ้ สนุกดี อะไรอ่ะด้า ลูคาริโอไม่ ไอ้ดีดิ
โอ้แม่งตัวนี้มันบังคับยาก skill
ใช่ใช่
โคตรผิวอ่ะ ลูคาริโออ่ะ
ตายไป22 ปีจะทันไม่ได้ตายทั้งทีม แต่เขาชนะแล้วอ่ะ แต่เขาเก็บแต่เขาเราเก็บเขาได้ยกทีมเลยนะ
ดัง
ไม่ได้ดัง
<laughs>
ชูลิน
โอ้โหแต้ม
อ้าว
<laughs> กดไลค์ overboot